กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน ตอนนี้กำลังเตรียมงานพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกำลังเตรียมงานทำบุญห่อข้าวต้มพี่น้อง
มันเอาหลอดใส่ มันเอาหลอดใส่ มันเอาหลอดใส่บู ใช่หลอด นั่นมองปากมันเป่านั่น ปากเป่า
อันนี้แดดมาสองมื้อแล้วพี่น้อง กำลังเตรียมห่อข้าวต้มพี่น้อง บรรยากาศทางนอกทางในพี่น้อง เขาเจ้าว่าเอาอันน่ะ เอายางหัดเอา
เฮ้ย เฮ้ย สิจัดยางยิงฉัน พอได้นั่ง
ป่า หนึ่งใบตองใช่ปะ
ไป แกเอาซ้ายบ่บู
เอาไปเด้ ผ่าไปเนี่ยตัด
ลงไปปูกระเบื้องบ่ น้องสะใภ้เอาอันนั้นมาพี่น้อง ดอกดิน เฮาก็บ่เคยกิน มันเฮ็ดดอกดิน เฮ็ดหยังก็ หม้อ หม้อน่ะเป็นคาบอันนั้นเด้ คาบน้ำบาดาล เห็นหม้อเลยพี่น้องว่าสิบ่เป็นตาอยาก เด้เพิ่นตำพี่น้อง เอามาแล้วก็มาตำ เฮาก็บ่เคยกินจักเทื่อ เฮ็ดเป็นข้าวสังขยาบ่ ใส่น้ำตาล มะพร้าว
เอากะทินี่มาคั่วใส่กับน้ำตาล
ฮะ
กะทิมาคั่วใส่กับน้ำตาล
บ่ได้ใส่มะพร้าวบ่
ใส่ก็ใส่ ขูดเป็นฝอยๆ
เออ ขูดแบบเฮาเฮ็ดนั่นเด้นี่ ไอ้เกิดไปซื้อหมูวะนะ เริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง หลายคน ผู้เฒ่าผู้แก่กัน
มาได้ไปซื้อผ้า
ซื้อถาด 4,000 บ่ ทีแรกว่าสิเอาไว้นำพ่อใหญ่เลย ไปเบิ่งแล้วมันต่ำ มันเอาเข้าบ่ได้หั้นนะ ผัดของพ่อใหญ่มันผัดอยู่ผนักเทิง ของลาวผัดอยู่ลุ่ม มันย่านน้ำเข้าอีหยังหั้นเด้
ฮ้อนบ่ฮ้อนก็บ่ให้จิกนะ จิกขาดแล้วบ่รองเลยยังกลัวออก
บ่ต้องจิกขาดดอก ปลาเป็นหูน้ำแน่
บันจอปองให้อยู่ จิกบ่เจ้าปองยังกลัว
อันสิเป็นข้าวก่ำพี่น้อง ห่อข้าวต้มบ้านเฮาก็สิใส่แต่หมากกล้วย กับอัน เฮาเห็นบางคนเขาเจ้าห่อใส่หยังก็เป็นกะทิเลยหั้นนะเฒ่า จะใส่น้ำกะทิบ่ น้ำตาล มะพร้าวนี่
แซ่บ กินยา
บ่แล้วเขาจะห่อข้าวต้มนี่แหละ
ห่อข้าวต้ม
ไปต้มมันก็ออกเบิดเลยนะ
บ่ได้ออกได้
ได้มาแม่
น้ำตาล
อันนี้ก็ใส่น้ำตาลมันก็แซ่บ ไปอีกอย่าง
เออ
ใส่นี่เลย เขาซาวน่ะ มันคือมันนะ มีแต่ห่อซาวน่ะ
เออ หวานๆ เค็มๆ เนาะ ข้าวต้มเค็มบ่ อันนี้เขาเจ้าใส่แค่บักกล้วยกับบักพร้าว บักกล้วย
ไม่ต้องลายเลยเนาะ
มาเฮ็ดข้าวต้มตัด ตองยามนี่มันหลายอยู่แล้วเนาะ
ไม่ต้องหลายอยู่
เออ เพราะว่าคันยามตองก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง พี่น้องเอามาให้คนละเล็กละน้อยแผ่นำเพิ่น
300 กว่าบาท
เอานี่เนี่ย เอาใส่สับปะรด อันนี้บ่เอา
ใส่ครีม
บ่เอา
สับปะรดกับอันนี้บ่
เออ กับขาไก่
ถุงเด้
เดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งเอาบ่
ได้เบิ่งบ่
เออ เดี๋ยวเลยสิลงไปเบิ่งดอก เดี๋ยวฉันเงินเลขไปให้เราอยู่ แต่ยังบ่ได้
ไปบ่เอาแม่นบ่
บ่เอา
สับปะรด อันนี้มันเป็นตาอยู่ติ
อยู่เอาแต่อย่างเดียวค่ะ
ว้าว สับกัน คันประเทศแบบนี้แบบนี้
มันสิมีสีสันงามตัวนี้
มันสิมีสีสันงาม
มันแซ่บ
งามได้
แซ่บอยู่บ่
ใส่ครีม อันนี้ใส่ครีม
ซื้อลงไปแจกว่า
แซ่บ
เออ คันแซ่บก็เอา เฮาย่านบ่แซ่บหั่นเด้
แซ่บ นี่เอาสับปะรดกับใส่ครีม
เออ
ต้องทุกอย่างใส่พร้อมได้เนาะ
ทุกอย่างเลยมา
แล้วนี่ไป เดี๋ยวลงไปหาเอา เพราะว่าพี่น้องอยู่หลายแล้วก็ซอยกันเฮ็ด ฮะ
ใส่แล้วหมากถั่ว
อร่อย
เนี่ยมันแซ่บ
แต่ว่าให้ลงไปเบิ่งเอา
เออ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งเอา
แม่น อันอันกูบ่ได้เต็ม
เออ ถามแบบนี้อยากซื้อ
ไปเอา
แล้วนะ
อันก็ได้ว่า
บางเทื่อมันก็ตัวแตก
ตัวเอามาแต่ลาวมันบ่เต็ม เจ้าเบิ่งว่าตัวเอามาแต่ไทยเต็ม มันก็แม่นอะ ลิครึ่งหนึ่ง
300 เพิ่นว่าตอนนี้ราคามัน 320 แต่ก็ลดให้
เออ ลดให้แหน่เฮ้ย ก็บอกว่า เนี่ยเพิ่นจะห่อพี่น้อง งามเลย
บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ที่จะเอา
คล้ายๆ ข้าวต้มมัด เออ เขาเจ้าติดแล้วได้ เอาใส่น้ำก็ได้ซะบ่
เอาหมด ข้อยก็บ่ปาน ข้อยก็มีแต่บอกเขาว่า ลูกแม่จะคนแปด
ต้มแล้วได้ อันข้างแล้วได้ปะ
เด้อ ข้อยก็ว่าจังซี่แหละ
ข้างหม้อแล้ว
ใช่ ข้อยเถียงเอายังบ่มูลก็ยังบ่ข้อยสิข้างเถียง
บะเบี้ยจักไปข้างเลย เฮาเจ้าข้าง
เบียร์ข้างไว้ให้มันฮ้อนนะ
ลูกมาไปหาขวด
ใส่ต้มตัด เอ้ย ข้าวต้ม ข้าวต้ม ใส่ข้าวต้มซะก่อนเถอะค่ะ
อันข้าวต้มนั่นก็จะให้มันสุกไวนั้น น้ำเดียวนั้น ตั้งลงจังซี่ คันไปนอนแล้วเฮ็ด
เขาเจ้าเอาน้ำลงก็ได้ไหมเฒ่า มันสิตั้งได้บ่ น้ำฮ้อนได้ได้
เอาลงเฮ็ดหยัง ตั้งซะก่อน ตั้งข้าวต้มใส่หม้อจึงเอาลง ถ้าจะแล้วบ่ได้สุกบ่บัดย่อแขกอยู่คนไปบางงานนั่น
เออ เฮาบ่ได้สุกได้
ตั้งลงนี่น้ำเดียวนี่พอโลด
เขาจะเอาอันนั้นลงเลย
บ่เลยพอ
เอาตั้ง ตั้งนี่น่ะ
ตั้งแล้วข้าวต้มใส่ซะก่อนเนาะ จังเอาน้ำใส่จังข้าง ส่วนน้ำเดียวนี่สุกข้าวต้มนะ
เออ
ถ้าไปพ่วงลูกข้างล่างมันบ่สุกบ่ไปแต่ละงานนะ
เออ ยากเนาะ
แกไปขายพูนพูน
บ่คืออันเฮา
น้ำบ่ได้แต่อยาก น้ำบ่ได้ซื้อปานใดดอก มันรายละเอียด
น้ำบ่ได้ซื้อ ป๊อบ เสียค่าไฟอย่างเดียวเนาะ อันนี้ยังว่าเฮาบ่ได้ เออ เอาใส่ข้าวสาคูเด้ เผือก
ซึ่งบักอื้อนั่น
อันนี้ลูกสาวป้าคูณพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ปอกเผือก
อันนี้ลูกสาวไผ อันนี้ป้า
ซีมยัง
อบกระดูกเขาว่า เขาจะกิน เขาจะกินกับมันแซ่บ เขาจะตั้งเขาจะกิน ซีม
เขาก็เอาเมี้ยนเลย
เออ ที่ตักไว้ละ ที่แช่หม้อนะ
เออ ก็จะหม้อ
มันแซ่บแต่ว่า
แบบหิวมากเขาจะกิน
นี่เอาไว้นี่ นี่ได้หม้อนี่
ไปถิดไม่เห็น
ใส่นะบ่เนี่ย ใส่เด้อค่ะ
งัวบ่ได้ออกจากโตได้บ่
โอ้ย น้อยบ่มีบ่ หม้อน้อยกว่านี้มีมันเต็ม
บ่ อย่าไปถีบมันนะ งัวบ่ได้ออกจากโต
งัวมันเตยมา มีแต่หมูขา กินได้เนาะ อ๋อ น้องเขาน่ะแม่จะสองโตทิ่มบัดนี้
หาละบดเนื้อบดตัวก็ซะ เอากระสาเลยที่ให้มันเซ่เลย
ก็แล้วๆ เลยไปหาขนมมาให้เขาเจ้าเฮ็ด
บอกเขาเอามาใส่แล้วนะ การหม้อเดือดพอแห้งนี่เว้าหลายความ ดังไฟลุกขึ้นทึนหั่นเนาะเบิ่น โอ้ย
เขาเจ้าให้โป่ง เจ้าก็ไปบอกเขาเจ้าโลด
บอกเขาบ่โป่งได้
ไปแล้วเฮาพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อ พบพ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน
มาแล้ว